โพสต์วันนี้ใช่ปะแต่สุดท้ายกูแม่งก็มานั่งรู้สึกผิดว่าแบบ ที่กูทำอ่ะมันถูกป่ะวะ ทั้งที่ตอนนั้นนะกูก็มั่นใจว่ากูทำถูกแล้วอะไรเงี้ย แล้วกูอ่ะก็คือโตมากับแม่กับน้องอ่ะพอวันนี้กูแม่งแบบต้องบล็อกแกต้องไม่คุยกับแกกูโคตรรู้สึกแย่เลยอ่ะ กูแม่งก็มานั่งเสือกเป็นห่วงว่าเออป่านนี้แกแม่งแบบ จะเป็นไงบ้างอ่ะมึงเข้าใจปะ
อืม
แต่แกคงโกรธกูแบบเต็มกำลังอ่ะ
เข้าใจดีมากๆเรื่องมึงอะ
กูแม่งก็บอกคนอื่นว่ากูเข้มแข็งอะแต่ในใจกูอะกูโคตรอ่อนแอเลย
อืม แล้วมึงต้อง save อีกหลายคนไงหมายความมึง save ความรู้สึกหลายคนจนมึงไม่ไหวไง อืม
ที่กูสร้างมาทั้งหมดอะตั้งแต่กูแบบทำงานได้อะตั้งแต่แบบ กูอยากให้คนในครอบครัวกูสบายโดยเฉพาะแม่ แล้วมึงดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไอ้เหี้ยพังไปหมด
อ่ะ กูถึงอยากมาอยู่ข้างๆมึงนี่ไง เพราะหลายๆเรื่องมึงก็ผ่านมาเยอะมากไงกูรู้ กูรู้ทุกอย่าง กูรู้ทุกอย่าง กูถึงบอกว่ามึงเก่งไงมึงเก่ง มึงเก่ง วันนี้มึงเก่งมากมึงรู้ป่ะว่า วันนี้เราเราสู้มากมึงสู้มาก แล้วเมื่อ เจนย่าก็ยังเล็กอยู่มึงก็ยังแบบอย่างนี้อยู่ อืม
โอ้ย
อืมเจนย่าก็ยังเล็กอยู่มึงก็ยังแบบ ฝืนนะมึงเหนื่อยมาก ไม่ต้องบอกว่ามึงเหนื่อยหรอกกูเนี่ยมาช่วยมึงหมายถึงว่าร่างกายนะหมายถึงว่าร่างกาย ร่างกายเราแบบ ไม่ไหวแต่เราสู้ นะ
กูน่ะทำงานตั้งแต่เด็กเลยจนถึงตอนเนี้ยกูแม่งหวังอย่างเดียวเลยคือให้ที่บ้านกูสบาย
อืม อืม
ทุกคน โดยเฉพาะแม่ กูมองมองไม่เห็นวันนั้นแล้วด้วยซ้ำ กูต้องอยู่กับความเจ็บปวดแบบ กูไม่เคยมีความสุขที่แท้จริงอะ
อืม เข้าใจมึงเลย กูเข้าใจมึง
แล้วกูก็เชื่อว่าตอนวันนี้กูไม่ทำอะวันหน้ากูก็ทำอยู่ดีเพราะกูแม่งถูกกดดันอะ กูโดนกดดันอะมึง กูไม่ชอบอะไรแบบนั้นเลย
ไปซื้อทิชชู่ดิ เช็ดตัว
<laughs>
น้ำมีไหมคะ
ใจมึงกูเข้าใจมึงหมดเลยทุกอย่างที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวพาไปก็ได้
แต่มึงต้องแบบโอ้โหมึงเก่งมากตรงที่มึงต้อง save ความรู้สึกทุกคนในบ้าน ทั้งน้อง <laughs> ทั้งยิวทั้งลูกสองคน มึง save ความรู้สึกหลายคนมาก
กูไม่อยากให้เรื่องมันคาราคาซังจนวันหนึ่งที่ยูจินหรือว่าจาย่าโตแล้วแม่งต้องมารับรู้ว่ากูอยากให้มันจบที่รุ่นกูอะถึงแม้ว่ากูแม่งจะกลายเป็นคนเลวในครอบครัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
อืม
กูว่ามันควรจบได้แล้วอะมึง มันมากเกินไปแล้ว ทำไมแม่กับลูกต้องมาทะเลาะกันเพียงว่าเรื่องเงินวะกูแบบโคตรเสียใจเลย
อืม
แล้วถ้ากูแบบให้ไปเรื่อยๆกูให้ไปจนกูหมดแล้วต่อไปใครจะมาช่วยกูอะ
เพราะมึงก็ลูกสองแล้วไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันใหม่แล้วเดี๋ยวเราลองแก้กันแก้เป็นวันต่อวัน
แต่กูก็ดีขึ้นแต่กูแค่เล่าให้มึงฟังว่ากูเหมือนเป็นซึมเศร้าอะพอดึกๆอะ
อืม
ต่อให้กูมีเพื่อนหรือกูพยายามทำอะไรที่แบบให้กูไม่เครียดกูก็เครียดอยู่ดี
อืม กูรู้ไงลึกๆมึงกูรู้ อ๋อ นะ อ๋อ นะ
อืม
ไป สู้
มึงก็สู้นะ
เออกูว่าสู้อยู่แล้ว เราแมวเก้าชีวิตมึงเราแมวเก้าชีวิต มา ขอบคุณนะคะมาแม่จ๋าตะกร้าต่อไปเลยจ้ามาอันไหนลูกบีอันไหนพร้อมขึ้น
อ่าอันนี้ค่ะ booster booster นี้เลย
มา booster มึงมา booster กันดีกว่า
พี่บูม booster ดียังไงคะ
เชื่อกู มึง booster มา booster
อืม
มา booster
เอ็นดูอ่ะ
booster booster มา
นะ
สิ่งที่เราทำได้
โอเคตะกร้าไม่พร้อมใช้งาน
จบไปตัว
เอา
เนื่องจากละเมิด
ไปตัวอื่น
เอาอันนี้ไหมคะที่พี่ขนมกับพี่บุ๊กรีวิว
อ๋
อ
มินื
ม
อ
เวมัชชะ
มาก็
อุ้ยที่ขนมกับหมอบุ๊กนี่
ใช่ค่ะมินเว
เพราะ
ใช่ไหมมึง
เมืองใช่
ขอตะกร้าหน่อยสิ
พี่บีกูกูพูดเพื่อความจริงใจคอหอเหมือนกัน
คอหอใช่ไหม
อืม
ชาเขียวมัทจะมัทจะมิกพัทแบบคอหอ
นะ อืมคอหอแม่จ๋าอันนี้คอหอนะใครที่ชอบกินจุกจิก
อืม
ใครชอบกินจุกจิกใครชอบแบบนู่นนี่นั่นนะคะมาค่ะคอหอค่ะแม่จ๋าคอหอ
อืม
เธอเอาน้ำน้ำให้หน่อยได้ไหม
สามปกติมันสามแปดเก้านะมึง
อืม เดี๋ยวกูให้แฟนกูเอา
อืม
เอาน้ำให้เรา
มึงสามแปดเก้าอ่ะตอนนี้ลูกค้าได้สองแปดเก้าจริงเหรอวะ ลูกค้ากดได้เท่าไหร่คะ
มึงสองแปดเก้า มึง
เออกูได้ยินอยู่
สองแปดเก้า
เชื่อบูมนะ
เชื่อบุมนะ เชื่อบุมนะสองแปดเก้า
ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่หมอบุ๊กกับขนม
รีวิว
รีวิว
ไปวันก่อน
นะคะ ลูกค้า
มัทฉะ
อืม
ก่อนไหม
มา
เอามา
อุ้ยมึงคนเริ่มคนเริ่มยืนยันยอด ลูกค้ากดได้เท่าไหร่คะ เหมือนจะมีคูปองอยู่นะ เหมือนจะมีคูปองอยู่
อืม
นะคะ ตัวนี้มินเว คอหอ ชาเขียวชงดื่มมินเว คอหอเติมพลัง
ใช่ค่ะ
เติมความ
มึง
energy ให้กับตัวเอง
จากปกติสี่ร้อยเก้าสิบ นะ
อืม
ปกติ สี่ร้อยเก้าสิบ บาททุกคน
อืม
ตอนนี้เหลือสองร้อยเท่าไหร่อะมึง
อืม แม่บ้านกูหลับไปแล้ว
หลับไปหมดแล้วเหลือแค่พวกเราเอามาช่วยตัวเองเอา
เออ มา
ต้องเป็นน้ำร้อนปะ
อ่ะมึงเลย
มา
มึงชงเลยงั้น
แม่จ๋าอันนี้นะคะเป็นชาเขียว
คอหอพูดแค่นี้เลย เดี๋ยวเราจะพิสูจน์
ชาเขียวมัทฉะมิกพัดมึง
ใช่ เดี๋ยวเราจะพิสูจน์กลิ่นกับรสชาติให้ ใครที่อยากคอหอนะคะ แล้วหาตัวช่วยหาอาหารเสริมอยู่กดตัวนี้ได้ ทุกคนน่าจะรู้จักหมอหมอบุ๊กกับขนมคอหอ
มึงเขาพูดว่าอะไรนะ มึงเขาพูดว่าอะไรไม่สิหมายถึงว่าเขาเรียกว่า support หุ่น
อืม ไม่ มัน มันเป็นของแบรนด์นู้น
โอเคมึง
แบรนด์นี้คือคอหอ มึงตะกร้าเริ่มไหลมาแล้วลูกค้ากดได้เลยนะคะ
มาละ
ลูกค้ากดได้เลย คอหอตัวนี้ มัทฉะนะคะ มินเว ชาเขียวมัทฉะมิกพัทนะคะ ลูกค้ากดในตะกร้า
กูว่าต้องน้ำร้อนกูเอาน้ำปกติ
มึงน้ำร้อน ถ้าอยากกินเย็นก็ใส่น้ำแข็งอีบัว มึงไม่เคยชงชาเขียวหรือยังไง
กูไม่รู้ว่าต้องชงน้ำร้อน
อีห่านี่
ทุกคนเดี๋ยวผมจะชงน้ำ
กินทุกวัน
กูเมื่อย
ร้อนนะ
กินกินทุกวัน
แท้ บูมกินทุกวันค่ะ
ใช่
บูมกินทุกวันค่ะแต่ว่าบูมชงผิด
มึงไม่เอาน้ำแข็งเกล็ดมาชงเลยเหรออีบูม
เดี๋ยวผมจะชงน้ำอุ่นและน้ำร้อนให้นะคะ
ชาเขียวโกโก้กาแฟอะไรพวกนี้คนนี้ได้ชงร้อน มันจะได้คอหอซดให้มันสดชื่นตอนเช้าเช้า
แล้วมึงไม่บอกกูเลยอีห่า
กูก็นึกว่ามึงเอาน้ำร้อนมาเมื่อกี้กูพยายามหลบกูกลัวมันลวก
กูเชื่อบูมค่ะ
ทุกคนเชื่อบูมค่ะ น้ำปกติก็ได้แต่อย่าน้ำเย็นแค่นั้นเลย
ทุกคนเชื่อบูมค่ะ
มึงยอดเริ่มมาแล้วมาลูกค้า
มึงเข้าใจปะ
อีบูมนี่
น้ำร้อนมาแล้วจ้ะ
ได้ไม่ติดมึงมึงอย่านะกูกลัวนะ
นี่ นี่น้ำร้อนจ้า
ระวังนะมึงระวังนะ
มามาน้ำ
ทุกคนค่ะ green tea นะคะ green tea ก็คือเอ่อของมินเวเนาะมัทฉะมิกพลัสนะคะใครอยากคอหอด้วยชาเขียวกดในตะกร้าได้เลยนะคะ
ใครกินกาแฟไม่เป็นมึงต้องพูดอย่างนี้ใครกินกาแฟไม่เป็น
อืม เอาชาเขียว
มึงละลายเลยว่ะ
เออก็น้ำร้อนนะมึง
รอบนี้
คอหอคอหอได้เลยลูกค้าจิ้มในตะกร้านะคะกดได้เท่าไหร่ช่วยบอกเจนนี่กับบูมหน่อยได้ไหม กดได้เท่าไหร่ช่วยบอกเจนนี่กับบูมหน่อยได้ไหมลูกค้าจ๋า ราคาจึ้งพอไหมนี่เขาได้สองห้าสี่มึง
อีเจม อร่อยชิบหาย
มึงแค่กลิ่นกูก็รู้แล้วเนี่ย
มึงอร่อยชิบหาย
เออ
แต่กูจะมาคลองหอตอนนี้ไม่ได้ไง
บอกเลย อืม
เพราะกูยังกินเบียร์ไม่หมดที่มึงซื้อให้
อืม เพราะฉะนั้น
บุมจะชิมให้นะคะแต่ไม่กินนะ
อุ้ยแบรนด์เขาดังอยู่แล้ว ตัวนี้ลูกค้าพิมพ์หาก็ได้ของมินเวนะ ของมินเวลูกค้าชาเขียวนะคะมัทฉะมิกพลัสลูกค้า
อร่อยชิบ ทุกคน อร่อย
อาไปสักหมื่นแรกก่อนหมื่นแรกมาก่อนใคร
ทุกคน ทุกคนอร่อยมาก
อร่อยมากหอมมากด้วยเออ
งงมึงอันนี้กูงง
ใครอยากได้นะคะ มัทฉะนะคะ ชาเขียวมัทฉะมิกพลัสนะคะ ตอนนี้นะคะหมื่นแรกยืนยันมาให้พวกเราก่อนได้เลย ราคาแล้วก็คูปองยังคงฉ่ำเหมือนเดิมนะ สิบจุดสิบ แล้วนะ วันนี้วันที่สิบแล้วนะ
ใช่
สิบจุดสิบ แล้วลูกค้า สิบจุดสิบ แล้วนะคะ กดในตะกร้าได้เลย
ต่อไปของพี่ปราง
อ่า
โอเค สิบจุดสิบ แล้วนะคะ กดในตะกร้าได้เลย สิบจุดสิบแล้ว
กูเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ได้มึง
อ่ะมึงเข้าก่อนอ่ะเดี๋ยวกูเข้าโอ้ย
เอออะ
พี่พี่เข้า